สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าพามาชมในส่วนของ Honda 1.8 นะคะ EL ตัว Civic FC นะคะ ใครชื่นชอบโฉมนี้นะคะ แล้วก็ตามหาสีนี้อยู่จ๊ะจ๋าเอามา รีวิวให้ดู1คันนะคะ รถไมล์ 62,000 กิโลเมตรค่ะท่านผู้ชม สวยน่าใช้มากนะคะ ใครที่กำลังเล็งรุ่นนี้ไว้อยู่แล้วกำลังไม่รู้ว่าจะไปดูรถที่ไหนหรือว่ายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะซื้อที่ไหนนะคะ แต่ถ้าเห็นคลิปนี้นะคะ คุณลูกค้าก็ ลองนัดเข้ามาดูรถกับจ๊ะจ๋าได้เพราะว่ามีตัวเลือกให้หลายคันนะคะ รถเป็นรถหน่วยงานนะคะคันนี้มือเดียวเนี่ยค่ะสภาพสวยน่าใช้มากนะคะ เราคัดสรรคุณภาพให้แล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปเสี่ยงดวงนะ ไม่ต้องไปเสี่ยงดวงว่าตาดีร้ายตาร้ายเสียเราคัดให้เฉพาะเกรด A ทั้งนั้นเลย ชอบสีดำชอบสีเทาดำชอบสีขาว ชอบสีบรอนซ์เงิน แจ้งจ๊ะจ๋ามาได้นะคะ มีตัวเลือกเยอะมากนะคะ มีแต่คันสวยๆนะคะ รถจอดอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ เอารถสวยๆมาให้ชมนะคะท่านผู้ชมนะคะล้อแม็กอลลอยสวยเดิมนะคะ ได้ดิส4ล้อนะคะ ไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ตรงข้างคิ้วซุ้มล้อตรงนี้เลยนะคะ ไฟหน้าสวยใสนะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ daytime running นะคะ สภาพสวยนะคะ สดลูกค้านะคะ คันนี้ราคาค่าตัวเนี่ยนะคะ ตั้งขายอยู่เพียง 579,000 บาทเท่านั้น สวยๆเลยนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถรวมไปถึงกระจังหน้า หรือว่ารายละเอียดภายนอกภายในนะคะ สวยคุ้มแล้วก็สมกับไมล์ 60,000 จริงๆนะคะดูเหลี่ยมสันฝากระโปรงค่ะทุกคนนะคะ สีนะคะไม่มีรอยสะเก็ดหินนะคะ อันนี้ก็คือเอามาให้ชมเลย เป็นรถมือเดียวรถไมล์ 60,000นะคะ ราคาก็ถือว่าไม่ได้แรงในปี 19 นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินสีที่ดูแลทำความสะอาดรักษาง่ายนะคะ ท่านผู้ชมคนไหนอยากได้รถสวยๆที่น้องจ๊ะจ๋าเอามารีวิวให้ชมนี้นะคะ ไม่ควรพลาดนะคะแม็กอัลลอยลมดำนะคะ ลงตัวกับสีรถมากๆนะคะล้อแม็กก็ไม่มีรอยเบียดเลยนะคะ เบ้าโช้คซุ้มโช้คนะคะ สภาพเดิมนะคะ สภาพสวยนะคะ กระจกเนี่ยนะคะได้เป็นกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าไฟเลี้ยวมองข้าง แล้วก็กล้อง LaneWatch นะคะ1บาน กล้อง LaneWatch เนี่ยนะคะจะให้มาเฉพาะตัว EL เท่านั้นนะคะจ๊ะจ๋าให้ดูนะคะ จะพาชมทุกซอกทุกมุมนะคะ พูดถึงตัว 1.8 นะคะ EL เป็นเครื่องเบนซินล้วนลูกค้าบางคนก็บอกว่ากลัวมันจะเปลืองน้ำมันนะคะ ความจริงแล้วนะคะ ลูกค้าเครื่อง 1.8 นะ อัตราการประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ประมาณ 14 กิโลลิตรนะคะ ทุกคนนะ 13-14 กิโลลิตร ถ้าคุณลูกค้าชื่นชอบความเร็วความแรง แล้วก็ทรงสปอร์ตดีไซน์รูปลักษณ์ของเขาเนี่ยนะคะ แล้วก็รวมถึงสีคันนี้ด้วยนะคะ ก็ โทรหาจ๊ะจ๋าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะสำหรับลูกค้าอยากได้รถสวยๆนะคะ เปิดทำการทุกวันเลยนะคะ ลูกค้าก็สามารถนัดแนะเข้ามาดูรถกับน้องจ๊ะจ๋าได้นะคะ ส่วนสถาบันทางการเงินนะคะ เรามีรองรับลูกค้าถึง 12 ถึง 13 สถาบันทางการเงิน เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ มาดูรถที่เพชรยนต์มาดูรถสวยๆกับจ๊ะจ๋าได้รถขับแน่นอน สีนี้สวยนะคะท่านผู้ชมนะคะ สวยนะคะ แล้วก็ดูใหม่นะคะ เวลาที่จ๊ะจ๋าจะส่งมอบนะคะ ให้คุณลูกค้าเนี่ยรถทุกคันเนี่ยเราจะมีการคลีนการสปาขัดสีฉวีวรรณอีกหนึ่งรอบนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบนะคะสำหรับตัวนี้ก็ได้กล้องถอยหลังมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีกล้องถอยหลังให้ แล้วก็ถ้าเป็นในตัวรีโมทเนี่ยนะคะสำหรับโฉมนี้เขาจะมีในส่วนตัวของที่ สตาร์ทนะคะนี่ถ้ารถเราล็อกเนี่ยเราสามารถสตาร์ทนะคะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ นี่คือระบบการทำงานนะคะของรุ่นนี้ ถ้าเรานะคะ กดล็อกนะคะ สมมติว่าเราจอดรถเราไปห้างนะคะ เราอยากจะ สตาร์ทรถนะคะ เราก็สามารถสตาร์ทได้จากรีโมทได้เลยนะคะ ใช้งานไม่ยากนะคะลูกค้า ใช้งานไม่ยากเลยนะคะ ใช้งานไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะลูกค้านะ แล้วก็จะมีในส่วนของเปิดฝาท้ายนะคะ ถ้าสตาร์ทไม่ติดแบบนี้จะจ๋ากดแล้วนะฐานน่าจะอ่อนนะ เดี๋ยวจ๋าเปลี่ยนฐานให้ใหม่นะ ส่วนฝาท้ายเราก็สามารถเปิดที่ รีโมทได้เลยนะ นี่ฝาท้ายเปิดจากรีโมทได้เลยนะคะ สวยนะคะท่านผู้ชมตัวรถสวยน่าใช้นะคะ ความคนไหนที่เป็นสาวกตระกูล Honda นะคะตระกูล H นะคะ แล้วก็ชื่นชอบตัว Civic อยู่แล้ว แต่ไม่อยากออกป้ายแดงเพราะป้ายแดงไม่มีผลิตแล้วนะคะรุ่นนี้ก็ลองทักสอบถามน้องจ๋าได้ เรารับประกันอยู่แล้วนะคะ เรื่องโครงสร้างของตัวรถเนี่ยนะคะว่า เราคัดมาให้เนี่ยคำว่าเกรด A เนี่ยรถจะไม่มีการชนหนักนะคะรถจะไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าได้รถคุณภาพดีจากทางบริษัทเพชรยนต์ไปแน่นอน ฝาท้ายด้านหลังเนี่ยนะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะนะคะ คุณผู้ชมเก็บสัมภาระได้เยอะนะคะ ถือว่านะคะน่าใช้มากๆเลยนะคะล้อก็ได้เป็นล้ออะไหล่นะคะ ถูกเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะคะ ส่วนถาดรองท้ายใครอยากได้เดี๋ยวจ๋าแถมให้นะคะ สวยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ใครขับก็ดูดีนะคะขับเดิน สมมุติว่าลูกค้าอยากเดินทางไกลนะ เครื่อง 1.8 เอาอยู่นะจ๊ะจ๋าบอกนะ เครื่อง 1.8 เนี่ยเอาอยู่นะคะ บอกเลยสวยจริง ๆนะคะ ด้านท้ายนะคะ ตรงกันชนนะคะ ตกแต่งด้วยในส่วนของโครเมียมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟทับทิมก็ไม่มีแตกเลยแล้วนะ เหลี่ยมสันตัวรถรายละเอียดตรงนี้อยู่ชัดเจนนะคะ แก็บข้างไม่มีอ้าไม่มีง้างนะคะล้อแม็กสวยๆเงาๆนะคะ ไม่60,000ของแท้ของจริงเลยนะคะ ลูกค้านะ ส่วนตัว EL นะคะอ๋อลืมปลดล็อกนะคะ ส่วนตัว EL เนี่ยนะคะ ถ้าเป็นตัว EL นะคะ ไม่ว่าจะเป็น FC FE นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของได้เบาะหนังนะคะ ถ้าตัวรถภายในภายนอกสีทึบๆนะคะ เบาะภายในก็จะเป็นสีดำ แต่ถ้านะคะรถเป็นสี ขาวนะคะ เบาะภายในก็จะเป็นสีออกครีมๆออกโทนสีเบจนะคะ แต่ก็งงเหมือนกันว่าทำไมถึงแตกต่างกันขนาดนี้นะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าเขาก็ชอบภายในสีดำหรือว่าสีแดงเนาะ มาดูตัวเบาะนะคะท่านผู้ชมนะ ที่พักแขนนะคะ ดูทรงสปอร์ตไฮโซหรูหราสุดๆนะคะ ที่พักแขนก็ไม่ได้ชำรุดนะ มีที่วางแก้วน้ำให้ตรงที่พักแขนนะคะ เบาะนะคะก็ไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะคะ ถือว่าเป็นสภาพรถที่สดและสภาพไม่ช้ำเลยนะคะ มาดูตรง headroom กันบ้างนะคะ นี่ headroom นะคะ คือช่วงจังหวะช่วงขานั่งนะคะ คนด้านหลังเนี่ยนะคะบอกเลยว่าไม่แออัดนะคะ ต่อให้คนขับด้านหน้าขายาวแขนยาวขนาดไหนก็ตามนะคะเลื่อนเบาะออกมานะคะ คนข้างหลังก็ยังไม่แออัดนะคะ ก็คือตัว Honda เนี่ยเขาก็ให้ความกว้างมาเหมือนกันเนาะพูดถึงเรื่องความกว้างเนาะนี่นะคะ สภาพเดิมนะคะกระจกโลโก้แท้โลโก้เดิมฟิล์มเป็นของไฮคูอย่างดีนะคะ ถือว่าคุ้มค่าเลยนะคะท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ใครตามหา Honda อยากใช้งานเอาไปใช้งานสวยๆนะคะ เบาะสภาพเดิมสภาพสวยนะ ตัวเบาะคนนั่งข้างคนขับนะคะเบาะแก้มซ้ายไม่มีล้มว่าธรรมดานะคะรถมือ2มันอาจจะไม่ได้สภาพ 100%เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ มันจ้าจ๋าให้คันนี้เต็มที่ประมาณ 97% นะคะเพราะว่าเราเป็นรถมือ2นะคะถ้าเป็นรถ 100% ก็จะเป็นรถป้ายแดงนะคะ สภาพดี ถามว่าแล้วรถมือ2สภาพแบบ 100%เลยมีเข้ามาไหมมีนะคะท่านผู้ชมขึ้นอยู่กับจังหวะ อยู่ที่ว่าปีนั้นนะอยู่ที่ไตรมาสอะไรนะคะ บางทีก็มีเข้ามาบ้างแบบรถ 90 โลรถ 9 กิโลเมตรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ราคาหายไปแล้ว 3-4 แสน ลูกค้าจังหวะนั้นก็คือต้องแย่งกันเลยนะคะ แต่วันนี้เอาคันนี้มารีวิวให้ดูก่อนนะคะกับ Honda FC 1.8 EL นะคะท่านผู้ชมนะก็เป็นตัวรถอีกหนึ่งคันที่เป็นทางเลือกให้คุณลูกค้าได้ตัดสินใจในการมาดูรถมือ2นะคะคุณภาพดีนะคะถ้าถามจ้าจ๋าว่า 1.8 โอเคไหมนะคะขับสนุกนะคะเครื่องพุ่งปิดปัดนะคะเหยียบมันเท้าแน่นอนนะคะแล้วแต่คนชอบเลยนะคะ FC ชื่นชอบการ feel ขับแบบไหนหรือว่าอยากจะนะคะให้จ้าจ๋ารีวิวจุดไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะแผงประตูนะคะตัวของ Civic เนี่ยนะคะเขาจะให้ในส่วนของกระจกออโต้2บานก็คือ 2 บานคืออะไรคู่หน้านะคะซ้ายขวาแล้วก็กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะปรับไฟฟ้าที่เปิดฝาท้ายนะคะจะอยู่จุดนี้นะคะสำหรับตัว Honda Civic นะ Engine Start มีให้ครบนะคะรวมไปถึงเบาะปรับไฟฟ้านะคะคนขับ8ทิศทาง ส่วนพวงมาลัยนะคะ ให้ดูว่าความคมชัดคมสวยของเขานี่คืออะไรนะคะ พวงมาลัยนะคะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะพวงมาลัย multifunction Apple CarPlay Cruise Control ให้ครบนะคะรวมไปถึงกล้อง LaneWatch นะคะมองกล้องถอยหลังนะคะระบบสัมผัสนะคะแอร์ออโต้นะคะท่านผู้ชมนะคะคอนโซลเกียร์อยู่ในสภาพเดิมศูนย์แบบที่วางแก้วน้ำอยู่ในสภาพเดิม ใครตามหานะคะรถสวยๆ คุณภาพดีเกรด A นะคะ ไม่ควรพลาดเลยน้องจ้าจ๋าจัดให้สวยๆนะ ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะน็อตไม่ขยับทุกโซน ทุกซอกทุกมุม เพราะว่าไมล์ก็แค่ 62,000นะคะท่านผู้ชมนะคะก็สามารถนัดดูรถกับน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์ได้นะคะ อยู่ที่เสรีไทยซอย 68 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวจ้าจ๋าพาไปชมนะคะในส่วนของเครื่องยนต์กันค่ะ ชมในส่วนตัวของเครื่องยนต์นะคะเนี่ยนะคะตัวเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะคะไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะ เครื่องยนต์สวยไม่มีรอยซึมรอยหยดน้ำมันเครื่องนะคะ ฝา สูบนะคะได้4สูบนะคะอัตราการประหยัดน้ำมันที่จ๋าบอกต้นคลิปนะคะอยู่ที่ประมาณ 14-15 กิโลลิตรขึ้นอยู่กับการขับขี่ของคุณลูกค้าแต่ตัวน็อตคันด้านหน้าเนี่ยเดิมแน่นอนนะคะดูจากตัวน็อตรายละเอียดตัวรถเดิมนะคะ โครงสร้างสวยนะคะน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาอยู่ในสภาพเดิมสมบูรณ์แบบนะคะเบ้าโช้คกระบอกโช้คฝาโช้คนะคะอยู่ในสภาพเดิมน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับค่ะนะคะคือทางเราเนี่ยจะไม่เอารถชนหนักพลิกคว่ำเข้ามานะคะเราขายรถเกรด A เกรดเดียวอยากให้คุณลูกค้าเนี่ยสบายใจไปทางจุดนี้ก่อนนะคะส่วนที่เหลือก็ลูกค้ามาเลือกเอาว่าจะชอบราคาประมาณไหนหรือชอบทรงยังไงนะคะโจทย์ที่ลูกค้าตามหาอยู่นี่คืออะไรนะคะนี่รอยซีลทางมะพร้าวนะคะตรงนี้จากโรงงานรอยเม็ดอาร์คนะคะตรงคิ้วซุ้มล้อรวมไปถึงน็อตฝากระโปรงเนี่ยน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะน็อตเบ้าโช้คไม่มีถอดไม่มีแกะเพราะฉะนั้นรถไม่ได้ชนมาแน่นอนรายละเอียดตัวรถดูง่ายๆดูไม่ได้ยุ่งยากค่ะนะคะสนใจชื่นชอบ Honda Civic อยู่แล้วนะคะแล้วมาเห็นคันนี้ที่จ๋ารีวิวด้วยความที่จุดเด่นคันนี้มีหลายข้อนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่องปีค่อนข้างใหม่แล้วได้ตัว EL นะคะแล้วก็ได้ไมล์ 60,000 ด้วยนะคะจุดเด่นหลายข้อเลยนะคะ สนใจรีบโทรเข้ามานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังให้พี่จ๋าให้น้องจ๋าด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการรีวิวคลิปต่อๆไปให้ชมนะคะ ก็เปิดทำการทุกวันเหมือนเดิมนะคะภาษีพรบพร้อมนะคะออกฟรีดาวได้จะซื้อสดก็สามารถทำได้รถมีเล่มนะคะรถของเราซื้อสดมาทุกคันนะลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าซื้อรถไปจะไม่ได้เล่มนะคะตรงนี้นะคะสนใจนะคะอย่าลืมโทรเข้ามานะคะสำหรับวันนี้จ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ